เนียนแล้วก็เบลอมาก แกมได้อยู่กับอากาศร้อนๆเนี่ยประมาณชั่วโมงเดียวเองทุกคน วันนี้นะคะแกมมีใส่แมสนะคะ นี่ก็คือ cushion ที่ หลุดออกมานะคะตอนนี้สติแกมก็คือไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจริงๆ เพราะแกมกลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องลองเลย มาลอง cushion ของ Supermom กันนะคะ วันนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอันนี้คือประมาณตี 5เดี๋ยวแกมอาจจะต้องมีไปทำงานทั้งวันเลยนะคะ เราก็จะมาลองใช้น้องคนนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ Supermom Second Skin Matte Cushion นะคะ มี SPF 50 PA บวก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 สีที่แกมได้มาจะเป็นเบอร์ 02 ซึ่งผิวแกมตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ Max NC 15 ถึง Max NC 20 นะคะ ใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วนะคะ สายตาแกมจะสั้นอยู่ที่ประมาณ-375 คือถ้าไม่ใส่คอนแทคเลนส์ก็คือไม่สามารถมองเห็นอะไรจริงๆ เสร็จแล้วเราจะมาใช้ Bioderma ตัวนี้กัน คือตัวเนี้ยชอบมากเลยเพราะว่าใครที่อยากให้ผิวแข็งแรงปกป้องผิวจากมลภาวะ แล้วอยากได้อะไรที่แบบให้ความชุ่มชื้นขึ้นมาหน่อยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรที่แกมแบบ love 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 อะ ขอตามด้วย Her Highness Power Glow Purify Serum ตัวนี้นะ Her Highness นะคะก็คือเน้นเรื่องแบบ กระชับรูขุมขนทำให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ นี่ใช้กันแดดสูตรนี้ของ New Formula นะคะ กันแดดตัวเนี้ยคือเขาเน้นให้ความชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นเวลาทาไปเนี่ยจะมีน้ำเยอะออกมาพอสมควรนะคะ ชุบแบบนี้นะคะ ซับความแบบเป็นน้ำๆหรือว่าความที่มันลื่นๆออกนะคะก็มากินกาแฟกับแกมไหมคะ จริงของ Supermom นะคะ ก็จะเป็นงานกระดาษแบบนี้เลยนะคะค่ะเราก็จะเจอ cushion นะคะ พร้อมกับ refill นะคะ ซึ่งเอาจริงปะแกมซื้อ cushion แบรนด์ไทยผ่านๆมาเนี่ย ก็มี Supermom นั่นแหละ ที่ให้refill มา แต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นมากว่า cushion แบรนด์ไทยตัวอื่นนะ แต่แกมว่าก็ดีอะเพราะมีความรู้สึกว่า cushion อะ15 กรัมอะใช้หมดไวมากเลยแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ ความน่ารัก มินิมอลสีที่แกมได้มาจะเป็นเบอร์ 02 แล้วก็ตลับอะ ตลับหนามากแป๊บนะ ก็คงจะพอๆกันมั้ง แต่มันจับแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนใหญ่กว่า เปิดออกมา มีกระจกนะคะ มีพับแบบพับน่าจะเป็นเหมือนผ้าค่อนข้างโพรงนะ ถ้าเทียบกับ cushion แบรนด์ไทยตัวอื่นๆนะคะ แบรนด์นี้ก็เป็นอีกแบรนด์นะคะ ที่ฝาด้านนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถนำมา tap ผลิตภัณฑ์ออกได้นะคะ แก้มขอแตะนิดนึง แล้วก็ จะเป็นเนื้อที่มีความ matte ขึ้นมา น่าจะเบลอรูขุมขนได้ดีมากๆ ไม่ได้มีความฉ่ำความ glow ขนาดนั้น เป็นงานแบบ matte satin นะ ไม่แน่ใจว่า cushion เบอร์ 02 เนี่ยจะตรงกับ ผิวแกมประมาณไหนอะเวลาถูมามันจะค่อนข้างเหลือง ตอนนี้นะคะ ผิวด้านนี้เนี่ยคือจะมีความ matte แต่ก็มีความ glow glow อยู่ผิวเนียนแล้วก็เบลอมากสามารถปกปิดได้แบบกำลังพอดีมากเลยทุกคน แต่งหน้าไปเลยเพราะว่ารีบมากแล้วจ้ะ <laughs> ต้องออกจากบ้านแล้วไม่งั้นรถจะติดมากนะคะ ฝุ่นที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็น For You Two Skin เหมือนเดิมนะคะ วาว glow glow เนียนๆ แต่ว่าไม่ได้ช่วยคุมมันนะคะ จะใช้ palette นี้จากเมลินดา นี่คือลุคของแกมที่แต่งออกมาได้วันนี้นะคะ ผิวค่อนข้างแบบมีความ matte สวยแล้วก็เบลอมากๆเลยทุกคนนะ แกมต้องรีบออกจากบ้านแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เราไปเจอกันข้างนอกว่าอัปเดตหน้าแกมระหว่างวันเนี่ย ผิวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกค่ะ กลับมาเจอกับแกมแล้วค่ะทุกคนอาจจะดูเหมือนแกมเหนื่อยๆนะ ซึ่งแกมก็เหนื่อยจริงแล้วก็มีอาการปวดท้องบิดด้วยนะคะเดี๋ยวแกมจะมาสรุปรีวิวนะแล้วเดี๋ยวแกมจะไปพักผ่อนแล้วเช้านี้นะคะ แกมออกจากบ้านตอน6โมงเช้าตอนนี้นะคะ เป็นเวลา6โมงเย็นเท่ากับว่าแกมใช้ชีวิตเนี่ยประมาณ 12 ชั่วโมง ซึ่งตอนแรกเนี่ยแกมคิดว่าแกมจะได้เจออากาศร้อนๆแน่นอนแบบเนี่ยทั้งวันแน่นอน แต่ว่าแกมได้อยู่กับอากาศร้อนๆเนี่ยประมาณชั่วโมงเดียวเองทุกคน วันนี้เท่ากับว่าทั้งวันอะแกมนั่งอยู่ในแท็กซี่ นั่งอยู่ในรถตู้ที่มี ความเย็นแอร์ฉ่ำๆเลย แล้วก็นั่งอยู่ในห้องประชุมที่แบบไม่ได้มีอากาศร้อนอะไรใด ๆ เลยนะคะ และนี่คืองานผิวที่ได้หลังจากผ่านมา 12 ชั่วโมงค่ะ แกมรู้สึกว่าความมันของแกมอะออกมาเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็คือพร้อมล้างหน้ามากๆนะคะ ตรงหน้าผากเนี่ยแกมแอบมีความรู้สึกว่ามันแอบจะรู้สึกเป็นจุดๆนิดนึง แต่ก็ใช้มือถูๆได้รูขุมขนแกมอะดูกว้างขึ้นเล็กน้อย ตรงสิวแกมนะคะ จะมีงาน cushion เนี่ยหลุดๆออกไป พร้อมกับตรงกรอบหน้านะคะ ไม่ตกล่อง คือสำหรับแกมถ้าประมาณ 6-7 ชั่วโมงแรกอะน่าจะช่วยคุมมันแล้วก็ช่วยกันเหงื่อได้นะ แต่พออยู่หลังจากแบบ 6-7 ชั่วโมงขึ้นไปอะ แอบมีความรู้สึกว่าความมันก็ออกมาเยอะประมาณหนึ่ง วันนี้นะคะแกมมีใส่แมสนะคะ นี่ก็คือ cushion ที่ หลุดออกมานะคะ แต่แกไม่ได้ซีเรียสเรื่อง คุชชั่นติดแมสนะ ต้องบอกก่อน เพราะว่าแกก็คือเปลี่ยนแมสบ่อยมากๆนะคะ ที่แกมชอบมากๆเลยก็คือเหงื่อออกมาเยอะขนาดนี้ แต่ว่าสีคุชชั่นอะไม่ drop ไม่หมอง คนที่ไม่ได้ต้องการการคุมมันยาวยาวนานอย่างคนที่มีผิวแห้งหรือผิวผสม โดยเฉพาะคนที่มีผิวผสมนะคะ น่าจะชอบตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเนื้อ matte ที่แกมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ matte ไป มันยังสามารถกลืนเข้าสู่ผิวได้ง่ายอยู่ แล้วก็ดูเป็นผิวเราที่มีความสม่ำเสมอมากขึ้น ผิวดูสวยนะคะ มาลองซับให้ทุกคนดูนะคะหนึ่งฝั่ง ออกมานะคะ เราก็จะเห็นว่ามีคุชชั่นเนี่ยหลุดออกมาด้วยนะคะ ซับเหงื่อแล้วแกมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยผิวแกอะดูได้ทุกคนแต่ว่าดูได้นี้ไม่ได้ทำให้รูขุมขนที่มันมีน้ำมันส่วนเกินออกมาดูเล็กลงนะแต่ว่าผิวมันดูดีกว่าเมื่อกี้นี้มากๆนะคะเริ่มเห็นว่ามันมีการแบบแตะๆตัวของคุชชั่นช่วงนี้แต่ว่าไม่ได้แย่มากก็คือใช้มือนิ้วถูๆอะเกลี่ยออกได้ ซึ่งสำหรับแกมตัวเนี้ยเป็นเนื้อ matte ที่ทาลงไปแล้วค่อนข้างสวยเลยอะช่วยปกปิดประมาณ light เกือบๆ medium นะคะทำให้สีผิวสม่ำเสมอขึ้นปกปิดรอยดำรอยแดงได้ ถ้าเพื่อนๆมีใต้ตาดำอะไรเงี้ยตัวเนี้ยก็คือสามารถใช้แทนคอนซีลเลอร์ได้เลยเพิ่มการปกปิดได้นะคะหวังว่าวันนี้แกมจะไม่ได้พลาดข้อมูลอะไรไปนะเพราะตอนนี้สติแกมก็คือไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจริงๆเพราะแกมรู้สึกแกมปวดท้องมากๆก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยส่วนวันนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ